เดี๋ยวเรากล่าวคำอธิษฐานทำบุญเสาเข็มนะครับ จะตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขออนุญาตกล่าวนำนะครับ ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อันข้าพเจ้าระลึกว่าเป็นสรณะ
ข้าพเจ้าระลึกว่าเป็นสรณะ
พาพ้นทุกข์ได้จริง
พาพ้นทุกข์ได้จริง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุลตัวเองนายพรชัยพีระแก้ว ขอบริจาคทรัพย์สร้างเสาเข็ม
ขอบริจาคทรัพย์สร้างเสาเข็ม
อุโบสถวัดป่าภูมาศ
อุโบสถวัดป่าภูมาศ
อันว่าเสาเข็ม
อันว่าเสาเข็ม
เป็นรากฐานอุโบสถฉันใด
เป็นรากฐานอุโบสถฉันใด
ข้าพเจ้าขอมีสติปัญญามั่นคง
ข้าพเจ้าขอมีสติปัญญามั่นคง
ตลอดกาลฉันนั้น
ตลอดกาลฉันนั้น
อันว่าเสาเข็ม
อันว่าเสาเข็ม
เป็นจุดเริ่มต้นอุโบสถฉันใด
เป็นจุดเริ่มต้นอุโบสถฉันใด
ข้าพเจ้าขอน้อมนำพระธรรม
ข้าพเจ้าขอน้อมนำพระธรรม
เป็นจุดเริ่มต้นสิ่งดีงามทั้งปวง
เป็นจุดเริ่มต้นสิ่งดีงามทั้งปวง
ในชีวิตฉันนั้น
ในชีวิตฉันนั้น
ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เพราะเหตุที่ข้าพเจ้า
เพราะเหตุที่ข้าพเจ้า
มีส่วนเกื้อกูลความสำเร็จ
มีส่วนเกื้อกูลความสำเร็จ
ในการสร้างอุโบสถหลังนี้
ในการสร้างอุโบสถหลังนี้
ยามใดที่พุทธบริษัท
ยามใดที่พุทธบริษัท
ได้รับประโยชน์ในการภาวนา
ได้รับประโยชน์ในการภาวนา
บำเพ็ญกุศลน้อยใหญ่
บำเพ็ญกุศลน้อยใหญ่
จากอุโบสถหลังนี้
จากอุโบสถหลังนี้
ข้าพเจ้าอนุโมทนาและขอถึง
ข้าพเจ้าอนุโมทนาและขอถึง
ซึ่งความมีส่วนแห่งบุญนั้น
ซึ่งความมีส่วนแห่งบุญนั้น
และการสร้างอุโบสถของข้าพเจ้า
และการสร้างอุโบสถของข้าพเจ้า
มีส่วนเกื้อกูลการอุปสมบท
มีส่วนเกื้อกูลการอุปสมบท
ของกุลบุตรสู่มรรคผลนิพพานฉันใด
ของกุลบุตรสู่มร
ด้วยเดชแห่งบุญนี้ ขอจงเกื้อกูลแก่การปฏิบัติธรรม เพื่อมรรคผลนิพพาน ของข้าพเจ้าฉันนั้นเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ